สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากในตอนล่าสุด เพราะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นได้เข้าปะทะกิสรุมันก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดที่มันว้าวที่สุดเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าลูฟี่ที่เป็นสี่จักรพรรดิในตอนนี้นั้นได้เข้าปะทะกับพลเอกคิสรุแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวในเนื้อหาในตอนล่าสุด นอกจากการที่ลูฟี่และคิสรุนั้นจะได้ปะทะกันเนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งคู่ที่ได้มีการปะทะกัน ซึ่งนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างโซโลและก็ลูจิ เพราะว่าในตอนนี้ลูจิเนี่ยก็ได้ทำการทรยศเพราะเขาเนี่ยรับรู้นะว่าในตอนนี้คิซารุนั้นได้เข้ามาในเอเคแล้ว และเขานั้นก็มั่นใจนะว่าการมาของคิซารุมันจะทำให้เขานั้นสามารถจัดการกลุ่มหมวกฟางได้อย่างแน่นอน มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยลูจินั้นได้เข้ามาจากการเวกพัง แต่ว่าสตูซี่เนี่ยก็ได้เข้ามาปกป้องจนทำให้โซโลเนี่ยเข้ามาต่อสู้และพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้กระเด็นออกไปข้างนอกนะฮะ และนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้นอกจากลูฟี่และคิซารุที่ดูเหมือนในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังต่อสู้ตัวต่อตัวกัน ในตอนนี้ก็จะมีโซโลและก็ลูจิที่หลังจากนี้ก็น่าจะได้ต่อสู้ตัวต่อตัวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าการต่อสู้นี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะรู้ผลตั้งแต่การต่อสู้ในเริ่มต้นขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าโซโลในปัจจุบัน ความสามารถและความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะพัฒนาไปไกลมาก แต่ว่าทางด้านลูจิที่ผ่านมาเนี่ยเขานั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าเพราะว่าล่าสุดลูจิเขานั้นก็จะมีความสามารถของพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นเหมือนกัน และจากการต่อสู้ระหว่างลูจิแล้วก็ลูฟี่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าพลังที่แท้จริงของลูจิในตอนที่ความสามารถพลังผลปีศาจนั้นตื่นขึ้น พลังของเขานั้นจะมีมากแล้วเก่งขนาดไหน แต่ว่าที่เรารู้นั่นคือทางด้านโซโลเขานั้นมีความสามารถที่แข็งแกร่ง จนถึงขั้นที่ว่าก่อนหน้านี้โซโลในภาควาโนะเนี่ยเขานั้นสามารถเอาชนะคิงที่ได้ชื่อว่าเขานั้นแข็งแกร่งมาก และก็แข็งแกร่งเป็นอันดับสองของกลุ่มไคโดเลยนะฮะ และการที่คิงนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่ง เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนและเขาเนี่ยก็ยังมีความสามารถของไฟในการต่อสู้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าขนาดคิงที่แข็งแกร่งขนาดนั้น โซโลนั้นยังสามารถชนะมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลูจิที่เป็น ซี พี ศูนย์ ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีความสามารถของพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้น มีพลังฮาคิและก็วิชาของรูปแบบมาใช้รวมกันเนี่ย ยังไงซะความสามารถพวกนั้นก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งเกินคิงนะฮะ และนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าการต่อสู้ตัวต่อตัวในตอนล่าสุด การที่โซโลและก็ลูจินั้นได้ปะทะกันเนี่ย โดยยังไงการต่อสู้ในครั้งนี้โซโลนั้นก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าด้วยวิชาดาบโซโลในปัจจุบันบวกกับดาบเป็นม้าเนี่ย ต่อให้ลูจินั้นจะใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้น บวกกับฮาคิก่อนแล้วก็วิชาหกรูปแบบ นั่นคือท่ากายาเหล็กที่ทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ายังไงซะลูจิก็ไม่น่าจะป้องกันการโจมตีวิชาดาบโซโลได้เลยนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าการต่อสู้ล่าสุดของคู่นี้เนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นการทำให้ลูจิถูกโซโลนั้นจัดการแล้วก็ถล่มเละก็เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดจะดูความสามารถของรุจิว่าเขานั้นน่าจะมีพลังอะไรในการต่อสู้โซโลได้เนี่ยหนึ่งในความสามารถนั้นนั่นคือพลังที่รุจิมีพลังโจมตีที่รุนแรงมากนั่นคือหมัดโลโคกันซึ่งความสามารถนั้นนั่นคือการโจมตีที่มันรุนแรงมากจนขนาดที่ว่าความสามารถนั้นเนี่ยคือพลังที่ทำให้รุจิเนี่ยเกือบฆ่าลูฟี่ได้สำเร็จ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รุจินั้นได้เปรียบเนี่ยนั่นคือความเร็วในการต่อสู้ของร่างกายผลปีศาจบวกกับท่าโซซึ่งทำให้รุจิเนี่ยมีความคล่องตัวและก็ความเร็วในการต่อสู้ที่สูงมากเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ก็เลยจะทำให้รุจิได้เปรียบในการต่อสู้ตัวต่อตัวโซโลหลังจากนี้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดดูพลังรวมเนี่ยยังไงซะความสามารถของโซโลนั้นก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้ว และถึงแม้ว่ารุจินั้นจะมีความเร็วที่มันสูงมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดรุจิถูกโซโลนั้นฟันเพียงแค่หนึ่งครั้งการฟันในครั้งนั้นอาจจะทำให้รุจิเนี่ยพ่ายแพ้ต่อวิชาดาบของโซโลได้เพียงแค่ดาบเดียว เพราะว่าวิชาดาบที่สามารถจัดการคิงและก็สามารถสร้างรอยแผลเป็นให้กับไคโดและมันจะเป็นการฟันที่ไคโดนั้นยอมรับเนี่ยถ้าเกิดรุจินั้นโดนเข้าไปยังไงซะเขาก็คงจะพ่ายแพ้กับโซโลอย่างง่ายดายนะฮะ แต่ว่าจากเรื่องราวพวกนี้มันก็น่าเป็นห่วงนะลูฟี่เนี่ยกับโซโลที่มีโอกาสเอาชนะสูงมากเรื่องราวการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะดูง่ายได้เกินไปหรือไม่ เพราะว่าดูจากเรื่องราวการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะง่ายเกินไปนะฮะผมก็เลยเป็นห่วงนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีกองเสริมหรือว่าศัตรูสุดแกร่งที่ได้โผล่มาหลังจากนี้จนกลุ่มหมวกฟางนั้นจะร่วมเข้าต่อสู้หรือไม่เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในตอนนี้เนี่ยแซเทิร์นก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็น่ากังวลนะว่าการที่ผลแพ้ชนะดูง่ายเกินไปเนี่ยมันจะเป็นการปูสู่เรื่องราวของศัตรูที่มันน่ากลัวหลังจากนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ